สวัสดี อากาศวันจันทร์ร้อนมากเลยค่ะทุกคนวันที่สิบหกนะคะ วันจันทร์ เดือนหกนะคะ ทุกคนอากาศร้อนเอาข้าวโพดมากินกับน้องฮาจิจังแบ่งกันนะคนละครึ่งนะทาเบไตฮาจังทาเบไตทาเบไตไม่ปีนทาเบไตฮาจังทาเบไตทาเบไตเอ้ยยังไม่ได้บอกหมาเลย กินไหมอุซังหยิบะทาเบไตทาเบไตทาเบไตวะอันน่าขอขอก่อนให้มาแกะทาเบไตวะเถียงกินเถียงกินเถียงกินแล้วค่ะอ่ะไม่ใกล้ทาเบตะอ่ะแบ่งให้เดี๋ยวมาแบ่งให้อย่าเพิ่งแย่งอย่าเพิ่งแย่งใจเย็นเย็นๆอ่ะสวัสดีเอามาแบ่งครึ่งให้แบ่งครึ่งให้ก่อนแบ่งครึ่ง เดี๋ยวก่อนกำลังจะแบ่งกันอุ้ยเดี๋ยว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 ปีนแล้วปีนแล้วนั่งลงดีๆไอ้โอสวัสดีไหมโอสวัสดีอ่าให้ไหมอ่ะให้ชิ้นใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งขอ นั่งขอ นั่งขอ นั่งขอก่อน ไหนไหนทาเบไต้ทาเบไต้อืมทาเบไต้ขอขอ อืมให้ให้ให้เอามาให้อืมแต่หนูไม่แย่ง หนูแย่งไม่ได้หิวมากค่ะทุกคนรอบบ่ายจะหิวมากๆ ตอนนี้ก็เป็นบ่ายสี่โมงที่ญี่ปุ่นนะคะ น้องจะหิวมากอ่ะอุ้ยแม่ย่านหนูแหนมือแม่ <laughs> วางให้เขากิน เดี๋ยวงาบมือเรา อืมอุ้ยมาม่าแจกกินนะ อืมหวานมากเลยข้าวโพดเพิ่งออกใหม่นะคะ ในญี่ปุ่น อืมอร่อยนะคะจิจัง หวานมากเลยมาม่าให้หนูชิ้นใหญ่เลยเนาะมาเอาชิ้นเล็กนี่เล็กกว่า อืมแบ่งกันกินค่ะน้องชอบกินข้าวโพดมาก ช่วงนี้ข้าวโพดออกใหม่ แต่ว่าที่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 ยาย อ่า ใกล้ๆบ้านอ่ะ ทุกคนที่ขายข้างทางจะขายถูก ในช็อปซูเปอร์จะขายแพง อืม ก็เลยไปจองกับคุณยายไว้ทุกปีค่ะ ต้องจองด้วยไม่จองก็หมด อืม ช่วงข้าวโพดแพงก็แพงแพง ช่วงถูกก็ฝักหนึ่งประมาณยี่สิบสองบาท ตอนนี้อ่ะฝักหนึ่งประมาณสามสิบกว่าบาท อืม ยังยังแพงอยู่ แต่ว่าบางที่ก็จะสี่สิบบาทอะไรเงี้ยทุกคนสามสิบสี่สิบช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวอีกสักพักสักประมาณสามอาทิตย์ก็จะเหลือฝักละยี่สิบบาทยี่สิบสองบาท อืม ถูกสุดนั่นแหละ แค่นั้นแหละทุกคน ถูกกว่านี้ก็หายากมากเลย อืม ถ้าปลูกกินเองอะเพนเคยปลูก ไม่ทันกระต่ายป่า ปลูกกันเรากำลังได้กินกระต่ายป่า กินหมดเลย กินเกลี้ยงเลย อืม เพนก็เลยไม่ปลูกอีกเลย ว่าจะปลูกไว้ข้างบ้านสัก สัก อ่า พอกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ปีนี้ก็ไม่ได้ปลูก เพราะว่าเพิ่งซื้อบ้านเนาะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะปลูกเนาะ ปีหน้าก็ผักรอบอ้อมบ้านเลย <laughs> ปลูกผักอ้อมบ้านจ้ะ ดอกไม้นิดหน่อย เฉพาะหน้าบ้านนอกนั้นก็ด้านหลังก็จะเป็นผักหมดเลยค่ะทุกคน ปลูกผักกินเองเนาะ ซื้อกินแพง ผักไทยก็แพงมากด้วย เล่าสู่กันฟังนะอืม อืม อืมเนี่ยกิน อืม ห้าขวบแล้วค่ะ บีเกิลน้องฮัจจิจัง ห้าขวบกว่าแล้ว น้องเกิดเดือนเมษาเนาะ อืม แขนเกี้ยงก็เฮ้าคนเดียวพี่น้องมุ้งล่ะ ล่ะ ถ้าเพ้นไปจับตอนนี้เขาเขาจะนึกว่าเพ้นจะแย่งเขากินนะ <laughs> เขาจะคาบแล้วก็วิ่งหนีนะทุกคน อืม ค่อยดูเดี๋ยวเดี๋ยวเพ้นมา มามาขอ มามามาขอ นั่นนั่นนั่นมาขอ ขอ ขอนะ ให้มาม่าไหมมามาขอมา เออคาบคาบหนีคาบหนี ขอขอ โอ้มาไม่เอาหรอกนี่ไหนมาม่าจะดูว่าหนูกินประมาณไหนไหนมาดูดิ ไหนโจได้อาจังอุ้ยอุ้ยหนีแล้วหนีแล้วโอ้มาม่าไม่แย่งมาม่าไม่แย่งอ่ะนั่งกินดีดีสวัสดีนั่งกินดีดี <laughs> กว่าเราแย่ง หมาบอกหมาไม่แย่ง โอ้โหเกลี้ยงแล้วทุกคนดูดิดูดิเกลี้ยงดู ดูเขากินดูรอยเขากิน โอ้โห อืมเกลี้ยง อ่ะมาให้อีกอ่ะมาไม่กินแล้ว เห็นหนูกินอร่อยอ่ะฮะจังนี่นี่นี่มาให้แอนไหนไหนอยากกินอยากกินนั่งหน่อยเด้อถ้าไปใต้ถ้าไปใต้วะถ้าไปใต้อืมสวยจังเลย หนูนั่งสวยให้หนูกินอ่ะอืม <laughs> น่ารัก อยู่มีน้องอยู่ด้วยก็ไม่เหงาค่ะทุกคนดูดิน่ารักมากๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ Phen Eight in Japan คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ありがとうございます。